วันนี้นะคะเราก็จะ มาทดลองปลูกต้นเตยหอมอะค่ะ เนี่ยไป เอาของพี่ข้างบ้านเขามาเนี่ย มันจะเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ต้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเอา ลองมาปลูกกับ พวกแก้วกาแฟที่ไม่ได้ใช้แล้วค่ะแก้วน้ำดื่มก็ได้แก้วกาแฟก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเจาะรูก่อนนะคะ อันนี้ไปเอา มีดเผาไฟแล้วก็เจาะรูค่ะที่เป็นรู เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็คือเอา มะพร้าวค่ะ กาบมะพร้าวนิดหน่อยใส่ลงไป เอาดินใส่ลงไปนะคะ แล้วที่มันเป็นต้น ที่มันเป็นแบบเนี้ย มันเหลืองๆแล้วอะ เราก็แกะออกซะหน่อย เพื่อให้รากเขานี่ได้มันก็จะมีรากเนี่ย มีรากนะคะ รากเล็กอันนี้ก็รากใหญ่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือเปล่า แต่ก็จะลองดูค่ะ เพราะเห็นเขาบอกว่าเป็นง่ายต้นเตยเนี่ย เอาดินใส่ลงไป อันนี้เป็นดิน เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เรานำมาจาก ที่เราหมักไว้อะ แล้วก็กดกดกด วันนี้เราก็จะทำทดลองสัก3ต้น3แก้วก่อนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือเปล่าบางคนเขาบอกว่าให้ปลูกกับน้ำ แต่นี้จะลองกับแก้วดูก่อน ลองกับแก้วเนี่ยมันดีอย่างเวลาเขาลงรากเงี้ยเราก็จะเห็น เอามะพร้าวสับนะคะที่แช่น้ำแล้วเนี่ยใส่ลงไปด้านล่างก่อนเพื่อไม่ให้ดินมันร่วงลงไป นะคะ มันจะมีเหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ลอกออกก่อน อันนี้เราจะใส่ไป2ต้นเลยนะคะ เพราะว่า กันมันตายต้นหนึ่ง ก็ยังไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า เพราะก็ไม่เคยลองแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เอาดินใส่ กบ ให้ถึงโคนต้นเลย เนี่ยเราก็จะแกะนี่ออกก่อนนะคะ ที่มันเหมือนว่ามัน เหี่ยวใบล่างเนี่ย ได้มาเล็กๆอย่างเงี้ย จริงๆถ้าเกิดได้ใครไม่มีพันธุ์นะคะ ที่เราเวลาเราไปซื้อดอกไม้ แล้วมันจะมีต้นเตยอ่ะ ก็ให้เอามาแช่น้ำได้เลย เขาบอกว่าเป็นนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ไป2กิ่งเหมือนกันนะคะ เราก็จะยัดรากลงไปหน่อยเพราะว่า รากมันจะมาลอยอยู่ข้างบนรากอันล่างเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาดินใส่ลงไป ปลาเก๋ายุ่งแล้วปลาเก๋า เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำฉีดๆหน่อย ฉีดให้ชุ่มไปเลยแล้วเรายังไม่ต้อง รดน้ำอีกนะคะ เอาไว้ในที่ร่มก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ต้นเตยหอมที่เราปลูกกับแก้วกาแฟค่ะ นี่ผ่านมาได้1อาทิตย์นะคะ ตกลงไม่ตายนะคะ นี่ไม่มีใบเหลืองๆเลย แสดงว่า ปลูกง่ายค่ะ ปลูกกับแก้วแล้วดูเหมือนกับเขามีรากเล็กๆแล้วค่ะ เนี่ยมีรากมาแล้ว นี่ค่ะ ผลงานของการปลูกต้นเตยหอม กับแก้วกาแฟที่เราเหลือใช้แล้วค่ะ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ เดี๋ยวพอเวลาเขาใหญ่กว่านี้เราก็จะขยายเอาไปใส่ กระถางที่มันใหญ่กว่านี้ค่ะ หรือว่าไปปลูกตามร่องน้ำร่องอะไร ถ้ามีบ่อมีสระก็ปลูกตามร่องน้ำได้ค่ะ เพราะว่าเขาชอบอยู่กับน้ำมากค่ะ งั้นก็โอ่งเก่าๆ แต่ คิดว่าจะปลูกกับโอ่ง เพราะว่าโอ่งเหลือใช้เต็มเลยค่ะ จะปลูกกับโอ่ง น้ำเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ผลปรากฏว่าเราปลูกเตยหอมกับแก้วกาแฟเนี่ยสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย